ความสัมพันธ์ระหว่างฮีโร่และลีลีน่าเป็นความรักที่ทำให้คนดูต้องติดตาม ทุกครั้งที่ฮีโร่เจอหน้าลีลีน่า เขามักจะพูดว่า ฉันจะฆ่าเธอ
I'll kill you.
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก่อนเราจะมาพูดถึงทอกีดค่ะ ทอกีดทรี สูง สิบเจ็ดจุดสี่ เมตร หนัก แปดจุดสอง ตัน ประเภทเรียว Mobile Suit Gundam Wing Endless Waltz มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึงกรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โอ วี เอ มี สาม ตอน หลังสงครามในปี After Colony หนึ่งเก้าห้า สิ้นสุดลง โลกและอาณานิคม เริ่มจะสงบสุข แต่มีการก่อการปฏิวัติที่นำโดย มาเรียเม ได้ลักพาตัวลิลีน่า เพื่อการยึดอำนาจ นักบินทั้งห้าคน จึงต้องร่วมมือกันต่อสู้อีกครั้ง และสุดท้ายถึงแม้จะต่อต้านกลุ่มกบฏได้ พวกเขาทั้งห้าคนก็เลือกที่จะทำลายกันดั้มของพวกเขาด้วยตัวเอง ซีรีส์ Gundam Wing Endless Waltz ขยายแนวคิดการออกแบบกันดั้มด้วยปีกที่เป็นเหมือนเทวทูตของวิงกันดั้ม ลักษณะปีศาจของเดซไซด์ ความเป็นมังกรของอันดรอน และความเป็นอัศวินของทอกีส ทั้งหมดถูกออกแบบโดยคาโตกิฮาจิเมะ และปีกแบบเทวทูตทำให้ความสามารถเปลี่ยนเป็นเครื่องบินของ Gundam Wing หายไป ข้อมูลจำเพาะ พลังงาน Ultra Compact Fusion Reactor วัสดุไทเทเนียมอัลลอย ท่าโจมตี Mechanic Attack ของแซนร็อก เป็นท่าที่ใช้ยูนิตโจมตีมากที่สุด เพราะนายน้อยควอเตอร์จะเรียกฝูงแมกกาแนกออกมาร่วมโจมตี ซึ่งไม่ได้รุนแรงอะไรเท่าไหร่นัก ต้นแบบของเซตคือชา และต้นแบบของดูโอและโทรวาคือหยุนกับหยาง คู่แฝดจากเกม Street Fighter ความสัมพันธ์ระหว่างฮีโร่และลีลีน่าเป็นความรักที่ทำให้คนดูต้องติดตาม ทุกครั้งที่ฮีโร่เจอหน้าลีลีน่า เขามักจะพูดว่า ฉันจะฆ่าเธอ
I'll kill you.
นักบินหลักและยูนิตที่ปรากฏ เซส มาควิส ทอร์กีส สาม เริ่มต้นเป็นคู่ปรับของฮีโร่ ภายหลังถึงจะร่วมทีมกับกลุ่มตัวเอก ทั้งห้าคนฉายาสายลม ควอเตอร์ ราบาบาวินเนอร์ กันดั้มแซนล็อก คุณหนูผู้สุขุมเยือกเย็น เหมือนจะเป็นผู้นำกลุ่ม และมีกองกำลังเป็นของตัวเอง แซนล็อกเป็นยูนิตโจมตีระยะประชิด ชางอูเฟย กันดั้มนาตาคุ ในภาค Endless Waltz เขาเข้าร่วมกับกองกำลังกบฏ ทำให้ต้องต่อสู้กับฮีโร่ ซีรีออน เอฟ คอมแพค หกสิบสี่ อัลฟา เอ แอล แซด เอ็กซ์ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเจ้า Tallgeese สาม นะคะสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมติดตามช่องไว้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
落ちるがいい。